เรามาถึงนะครับ โป่งน้ำพุโป่งพระบาทน้ำพุร้อน
ทอดสายตาไปครับ
ตำบลบ้านดูนะฮะ ก็จะเป็นน้ำพุร้อนที่เกิดจากธรรมชาตินะฮะ ที่ผุดออกมาจาก ใต้ดินนะ เห็นควันชั่วโมงชงเชงเลยนะครับเนี่ย ละอองร้อนออกมานะฮะ โอ้โหร้อนจีเลยนะฮะ ร้อนจีเลย
ร้อน
ร้อนจีเลยครับ
อ้าว
โอ้ยควันขโมงเลย ความร้อนก็อยู่ที่
แร่ธาตุเนาะ
ห้าสิบเอ็ดจุดสาม องศานะฮะความร้อน
เนี่ยเย็นๆเขาจะมาแช่กันหมดขาเขอเนี่ยหายปวดหายเมื่อยครับผม
อ๋อ
ดีครับ
เออ
เออ
คล้ายๆกับที่เราเพชรไอ้ที่ที่เราไปที่ ที่ไหนนะที่
เพชรบูรณ์
เออเพชรบูรณ์ที่เราไปอาบตรงนั้นน่ะใช่เลยแต่อันนี้คือร้อน
อืมแต่อันนี้มันร้อนกว่า